อภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ท่านฐานะบดีทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานให้เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ได้จตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จได้โดยง่ายจงทุกประการเมื่อใดก็ตามได้หลับตาประพฤติปฏิบัติธรรมให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามสร้างบารมีไปกับหมู่คณะไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ